สวัสดีจ้าพ่อจ้าแม่จ้าวันนี้ยายพินจะมาทำอะไรนี่จะกุ้งจ้ะ ไม่ได้เผาหรอกงานยุ่งงานยุ่ง นี่จ้ะน้ำปลาหวานสะเดาน้ำปลาหวานทำสะเดาทำยังไงล่ะไม่ยากหรอกจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า น้ำตาลปี๊บมะขามเปียกน้ำปลาขยำน้ำขำขยำมะขามกับน้ำปลาเสร็จแล้วก็เอาน้ำตาลปี๊บใส่ รสชาติเป็นยังไงล่ะใส่น้ำตาใส่น้ำมะขามเปียก หนึ่งส่วน น้ำปลาหนึ่งส่วนน้ำตาลปี๊บสามส่วน ตวงนะ เสร็จแล้วก็ขยำขยำให้เข้ากันจ้ะ ขยำให้เข้ากันเสร็จแล้วก็ทอดพริกกับหัวหอมนะหอมแดงอะจ้ะเจียวพริกกับหอมแดงอะทอดแล้วใส่ลงไป เสร็จแล้วก็กุ้งเนี่ยพอเอาหัวหอมออกเสร็จแล้วก็กุ้งเนี่ยใส่ลงไปในกระทะ รวนขึ้นมาให้สุก น้ำน้อยไปหน่อยไม่เป็นไร กินให้เต็มที่วันนี้ วันนี้มี สั่งสะเดามากินจะสั่งไอ้นี่ สั่งลูกไอ้ อะไรนะลูกอันนี้เดี๋ยวให้ดู โอ้ย ทำกับข้าวเสร็จแล้วกินแล้วนะเนี่ยตอนนี้ยังไม่สี่โมงเย็นเลยวันนี้กินข้าวก่อนปกติจะกินสี่โมงเย็นจ้ะ สั่งลูกอันนี้มากินจ้ะ สั่งลูกชมพู่มะเหมี่ยวมากินพอดีเขาแถมสะเดามาหมักสะเดากับ ลูกท้อมา เสียนท้อหรือก็ม่อนไข่หรือบางคนเขาก็เรียกอะไรนะม่อนไข่หรือเรียกอะไรหลายๆชื่อหรือไอ้นี่ ละมุดอินเดียจ้ะชื่อเขามีหลายชื่อนะแต่รสชาติมีคนหลายหลายคนถามว่าเฮ้ยมันอร่อยไหมละมุดอินเดียรสชาติมันเป็นยังไงเหมือนทุเรียนนะจ๊ะเหมือนทุเรียนเนื้อละเอียดละเอียดนะจ๊ะแต่มันไม่มีกลิ่นหอมยายพินว่างั้นนะ และอันนี้สะเดาจ้ะ ยายพินลวกสะเดาแล้วนะวิธีการลวกสะเดาของยายพินนี่ง่ายๆเลยจะเอาข้าวเหนียวลงไปต้มเนี่ย โอ้ใบสะเดาแห้งสติดไปเลยใส่ลงไปด้วย พอน้ำเดือดพอข้าวสุกอะพอข้าวสุกก็เอาสะเดาลงไปลวกนี่สะเดาค้างคืนนะสีมันก็จะไม่ค่อยสดหน่อยเนาะ แต่นี่มันค้างคืนนึงแล้วไม่เป็นไรกินได้อร่อย ช่วงนี้สะเดาแพง นี่จ้ะเห็นไหม การลวกสะเดาด้วยข้าวเหนียวเอาข้าวเหนียวใส่ลงไปนิดหน่อยนะมันจะทำให้ไอ้นี่จ้ะ ให้มีรสชาติอร่อยจ้ะทำให้สะเดานิ่มจ้ะ แขนแก้ฝางป่ะยายพินฝางได้ไหม เอาไปแค่นี้พอ เอาไว้คนอื่นกินบ้าง ไปเดี๋ยวพาไปนั่งชิม แล้วเนี่ยรสชาติจะพอไหมเนี่ยน้ำปลาหวานเนี่ยไม่ต้องใส่ชูรสนะจ๊ะเนี่ยแล้วก็พอเสร็จแล้วเราก็หั่นหอมดิบใส่นิดหน่อย อือหืออร่อยมากไปเดี๋ยวพาไปชิม นั่งกินยังไงเพื่อนๆเห็นเนี่ย น้ำตาลปี๊บ มะขามเปียกน้ำปลาถ้าเพื่อนๆไปเจอเขาขายอย่าไปว่าเขาขายแพงกันนะ เพราะว่าแค่นี้ยายพินลงทุนประมาณยี่สิบบาทจ้ะน้ำตาลปี๊บสิบบาทแล้วก็หอมแดงอีกพริกอีกมะขามเปียกอีกน้ำปลาอีกเนี่ย ถ้วยแค่นี้ใช้ต้นทุนประมาณยี่สิบบาทนะ ถ้าเพื่อนๆไปเจอที่เขาขายแพงๆเพื่อนๆอย่าไปว่าเขานะ แล้วสะเดานี่มันก็แพงอยู่นะเนี่ยตอนนี้ กำหนึ่งก็สิบห้าบาทแล้วตลาดยายพินเห็นเขาขายอะ เดี๋ยวขอกินก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยคุยเนาะ มันน่ากินมากอดใจไม่ไหว พริกทอดใส่ลงไปด้วย แต่ก็ต้องเปิบด้วยมือนะกินสะเดาต้องเปิบด้วยมือถึงจะอร่อย อืม อืม พระจ๋าแม่จ๋ามันสุดยอดมาก ถามว่าต้องจำกัดไม่ต้องใส่อะไรกี่ส่วนกี่ส่วนไม่ต้องจำกัดหรอกจ้ะเพื่อนๆชิมมาเลยชอบเปรี้ยวชอบหวานชอบเผ็ดก็แล้วแต่จะใส่จ้ะ ขอยายพินกินก่อนดีกว่า แล้วต้องเอาไปเคี่ยวบนเตาไฟไหมเคี่ยวก็ได้ไม่เคี่ยวก็ได้จ้ะเอาที่ตามสบายใจตามอัธยาศัยเลยจ้ะ สะเดาจะมันจะเป็นยานะจ๊ะหวานเป็นลมขมเป็นยากินแล้วมันจะช่วยระบายท้องจ้ะ กินน้อยเป็นยาระบายกินมากเป็นยาถ่าย แล้วกินกับอะไรอร่อยอีกเนี่ยยอดมะม่วงก็อร่อยนะมากินกับน้ำปลาหวานอย่างเงี้ยขอยายพินกินข้าวก่อนดีกว่าเดี๋ยวค่อยทำคลิปต่อเนาะ อร่อยละ